สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับพบผมครั้งในคอสกับ xdoc Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV กันอีกแล้วนะฮะเพราะผมก็จะมาเล่าสรุปความสัมพันธ์ของตัวละครตามอาณาจักรต่างๆซึ่งวันนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็รอคอยกันอยู่นะสำหรับอาณาจักรนี้นะดูต้นไม้นะกับอาณาจักรอาฟาต้านั่นเองนะฮะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีเนื้อเรื่องมากมายเกิดขึ้นนะรวมถึงราชินีเอลฟ์ที่ปลิดสอนเดียวนับชนะวอลคาร์ดในศึกครั้งแรกด้วยนะครับอาณาจักรอาฟาต้าหรือที่เรียกอีกชื่อว่า Forest of Shadow นะครับคือเหล่าผู้พิทักษ์แห่งป่าซึ่งแม้จะรักสงบแต่ถ้าต่อสู้ก็จะสู้จนถึงตัวตายเพื่อปกป้องต้นไม้แห่งโลกคือจุดศูนย์กลางก็คือต้นไม้โลกที่อยู่ตรงกลางนะครับเรารักสงบแต่ว่าถ้าสู้เราสู้ตัวตายนะจ๊ะเป็นสไตล์แบบว่าสัตว์ป่าใดๆเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปดูแผนผังตัวละครกันดีกว่าว่าที่นี่มีใครอยู่บ้างเปิดมานะครับก็เจอราชินีเอลฟ์เทวนาสครับเป็นผู้ดูแลที่นี่ใหญ่สุดนะฮะแล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็นพวกหัวหน้าเผ่าซึ่งหมายถึงผู้นำเผ่าที่มีหน้าที่ดูแลอพยพรวมถึงการทหารและการเมืองภายในเผ่าด้วยซึ่งก็จะประกอบไปด้วยอิฟเนตบาวดัมซูก้าโทโร่เครสและคิวกรอดนั่นเองนะฮะต่อมานะเป็นกลุ่มนักบวชเป็นผู้นำทางด้านศาสนาของเผ่ามีหน้าที่สื่อสารกับต้นไม้โลกรวมถึงดูแลเรื่องประเพณีการศึกษาการรักษาพยาบาลและอำนาจด้านตุลาการก็จะประกอบไปด้วยลินดิสอารัมแล้วก็ชักหน้านะฮะและเซตต่อมาเนี่ยก็คือเป็นผู้อยู่อาศัยซึ่งเป็นเหล่าผู้อยู่อาศัยในป่าเอลโบและเวอร์โนป่าเวอร์โนจะอยู่ด้านนอกเอลโบอยู่ด้านในนะฮะซึ่งประกอบไปด้วยคริกซี่เพรนาทีมี่ฟินิกสลิมอีลันดอร์และคริสซิกนั่นเองนะแล้วก็เซตสุดท้ายนะก็คือราชองครักษ์นะฮะเป็นองครักษ์ส่วนตัวขององค์ราชินีเทวานัสและยังเป็นผู้พิทักษ์แห่งป่าด้วยเช่นกันก็จะประกอบด้วย2ตัวนะก็คือซิลและลัมเบอร์นั่นเองนะฮะบอกเลยว่าโอ้โห character แน่นสุดๆนะสำหรับอาณาจักรอาฟาตาหรือ Forest of Shadow นะฮะไปเดี๋ยวทีนี้เราไปดูเจาะทีละสถานที่กันดีกว่านะว่าจะมีใครอยู่บ้างเริ่มที่อันแรกเลยนะครับก็คือหุบเขาอาทิตย์อัสดงนะครับอันนี้เหมือนเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะที่แรกเนี่ยต้องเริ่มด้วยหุบเขาอาทิตย์อัสดงเนี่ยเพราะว่าที่นี่คือสนามรบตั้งแต่โบราณตั้งอยู่บริเวณชายแดนของอาณาจักรออกคานอร์แมนและป่าเวอร์โนนะครับแล้วยังมีจุดเชื่อมลงไปที่อบิสอีกด้วยในศึกครั้งแรกนะครับราชินีเทวานัสของเราก็ปลิดชีพวอลคาร์ที่นี่นะครับหุบเขาอาทิตย์อัสดงสถานที่ต่อไปนะครับก็คือทุ่งแสงจันทร์ทุ่งแสงจันทร์ครับตั้งอยู่ที่ทางแยกระหว่างป่าเวอร์โนอาณาจักรออกคาและสหพันธรัฐอิสระซึ่งทั้ง3ฝ่ายใช้ที่นี่เป็นเขตกันชนระหว่างกันและกันนอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นที่อยู่ของชนเผ่าต่างๆอีกมากมาย ซึ่ง character ที่นี่นะมี 4 ตัวนะประกอบไปด้วยลินดิส สลิม ฟีนิกซ์และโทโร่นะฮะเรามาเริ่มที่ลินดิสกันก่อนครับลินดิสคือชนเผ่าบูชาพระจันทร์ที่ซ่อนตัวอยู่ในอาฟาตาทุก 30 ปีจะมีการเลือกหญิงสาวตัวแทนของชนเผ่าเพื่อรับพลังจากดวงจันทร์และทำหน้าที่เป็นนักบวชคุ้มครองเผ่าซึ่งในครั้งนี้เนี่ยผู้คนต่างก็เห็นว่าลินดิสและพี่สาวของเธอที่ชื่อว่าลูน่าน่าจะมีแนวโน้มในการได้รับคัดเลือกแต่ตัวลินดิสเองเนี่ยรู้ว่าจริงๆพี่สาวของเธอเนี่ยโดดเด่นกว่าเธอทุกด้านแต่เธอก็ไม่ได้คิดน้อยใจแล้วก็ไม่ได้อิจฉานะเพราะว่าทั้งสองเป็นพี่น้องที่รักและผูกพันกันมากและอยู่มาวันหนึ่งครับมาแกงก้าได้แทรกตัวเข้ามาในเผ่าเขาล่อลวงให้ลินดิสติดกับดักและดูดพลังในตัวของเธอในขณะที่ลินดิสใกล้ตายเนี่ยพี่สาวของเธอนะลูน่าได้เข้ามาช่วยโดยการสละชีวิตของตนเองล้อมรวมกับอาวุธของลินดิสลินดิสพอเห็นอย่างนั้นใช่ไหมใช้อาวุธครับหน้าไม้ยิงใส่มาแกงก้านะพ่ายแพ้หนีออกไปเลยและในตอนนี้ทั้งลูน่าและลินดิสก็กลายเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วซึ่งจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานะลินดิสก็มีบทบาทด้วยนะเพราะเธอเป็นหนึ่งในกองทัพผู้พิทักษ์แห่งป่านะครับอยู่ฝ่ายด้านในซึ่งจะคอยบัญชาการและออกคำสั่งพวกครึ่งภูตและพลธนูโจมตีระยะไกล แบบเจอหนอนตัวใหญ่ก็ตกใจใดๆนะสำหรับลินดิสนะน่ารักน่ารักนะฮะ character ตัวต่อมานะครับก็คือสลิมเจ้ากระต่ายพ่อค้าขี้โกงคนนี้นะครับเขาได้ทำการค้าขายอยู่เส้นทางระหว่างอาณาจักรนอร์แมนและอาฟาตาความฉลาดและเห็นโอกาสทำเงินทุกวินาทีทำให้เขาเป็นพ่อค้าที่มีอิทธิพลในชายแดนแห่งนี้ซึ่งในช่วงสงครามเขาได้ตกลงกับมอเรนให้มอเรนเนี่ยผลิตอาวุธให้เขาขายซึ่งทำให้ทั้งคู่เนี่ยรวยมหาศาลครับแต่ความรวยนี้ก็ทำให้เขามีภัยด้วยเช่นกันเพราะว่าเพตาต้องการทำลายปราสาทคลังแสงเก็บอาวุธของมอเรนนะฮะซึ่งในเนื้อเรื่องของมอเรนเนี่ยพอฟอร์เรนมานะไอ้เจ้าสลิมหนีมาเลยจ้าบอกว่ามอเรนจะทำอะไรก็ทำจ้าถึงปราสาทจะพังนะแต่ว่ามอเรนก็ถูกโอเมก้าช่วยชีวิตไว้ได้ซึ่งสลิมก็น่าจะขาดทุนไปเยอะสำหรับเหตุการณ์นี้เขาจึงไปทำข้อตกลงกับเทลอานัสนะให้ยกทัพไปยึดปราสาทคลังแสงคืนแล้วเดี๋ยวเขาจะปกป้องป่าแทนให้ คือเป็นพ่อค้ามีทักษะในการต่อรองสูงสำหรับสลิมนะ character ตัวต่อมานะก็คือเฟนิกซ์นั่นเองนะครับเขาเป็นจอมโจรแห่งทุ่งแสงจันทร์ไม่ว่างานเล็กหรืองานใหญ่เขาไม่เคยโดนจับได้นะฮะทำให้เขาถูกตั้งค่าหัวสูงอยู่นะฮะขนาดกัปตันรูคที่แบบจับโจรเก่งๆเนี่ยยังไม่รู้จะจับเขายังไงเลยนะฮะซึ่งเฟนิกซ์เนี่ยจะชอบปล้นคนรวยเพื่อไปช่วยคนจนเหมือนโรบินฮูดนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็คง concept ของตัวเองว่าถ้าเอาเงินไปให้คนจนและคนจนคนนั้นเนี่ยสร้างตัวได้เขาก็จะมีคนรวยให้ปล้นเพิ่มอีกหนึ่งคนคิดแบบนี้ก็ได้นะ I'm crazy like a fox นะฮะ character ตัวต่อมานะก็คือโทโร่เจ้าแห่งเมืองเทือกเขามรกตกังวานเขาเคยเป็นเพื่อนที่ดีกับวูคองนะและถ้าหากวัดกันที่แบบกำลังอย่างเดียวเนี่ยเขาชนะวูคองนะฮะซึ่งหลังจากที่วูคองเนี่ยเดินทางไปตะวันตกก็เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นซึ่งโทโร่ก็คิดว่าถ้าวูคองไม่ไปเนี่ยเรื่องแย่ๆคงไม่เกิดกับเขานะซึ่งสิ่งนี้ทำให้โทโร่เนี่ยโกรธวูคองมากเมื่อเวลาผ่านไปเขารู้ว่าวูคองเนี่ยมาที่อาซานอจึงตั้งตารอที่จะต่อสู้เพื่อตัดสินแพ้ชนะ ซึ่งโทโร่นะก็มีความสำคัญในเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาด้วยนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าของกองทัพเผ่ามีกีบถือว่าเป็นคนสำคัญในสงครามช่วงต้นเลยนะซึ่งในตอนที่ 13 เนี่ยก็ได้บอกไว้ว่าโทโร่เนี่ยก็พากองทัพจำนวน 300 นายนะครับโจมตีอสูรเวทจนถูกใจมอทอสบอกโอ๊ยคนนี้เก่งเว้ยอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็โทโร่เนี่ยยังเป็นคนเดียวนะที่เคยมีประสบการณ์สู้กับหนอนปีศาจมาก่อนไม่ธรรมดานะฮะสำหรับ character ตัวนี้สถานที่ต่อไปนะก็คือป่าเวอร์โนซึ่งที่นี่เป็นที่อยู่ของเหล่าภูตและเหล่าครึ่งเอลฟ์ที่อพยพมาจากที่ราบเวอร์โนซึ่งหลังจากที่กลุ่มพันธมิตร Forest of Shadow ถูกก่อตั้งขึ้นที่นี่ก็กลายเป็นหน้าด่านในการติดต่อกับโลกภายนอกเหมือนเป็นด่านแรกนะสำหรับป่าเวอร์โนนะฮะผมว่าที่ดาซี่แบบในเนื้อเรื่องเสริมที่เดินทางมาที่เนี่ยดาซี่โดนเชิญออกตั้งแต่ที่นี่แล้วนะฮะไม่ต้องเข้าไปข้างในนะซึ่ง character ที่นี่นะมีถึง6ตัวนะก็มีอิฟเนตทีมี่บาวดัมเพนาอารัมและคริสิกไปเราไปดูตัวแรกกันเลยนะก็คืออิฟเนตนั่นเองเขาคือเผ่าต้นไม้ที่ถือกำเนิดจากป่าเอลโบนนะฮะเป็นผู้พิทักษ์ทางธรรมชาติที่แข็งแกร่งด้วยความที่มีชีวิตอยู่มาอย่างยาวนานเขามีทั้งความสุขุมความรอบรู้และความแข็งแกร่งอิฟเนตชอบคุยกับสัตว์ป่าและเอลฟ์ต่างๆเพื่อหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอซึ่งเหล่านกจากแดนไกลเนี่ยได้คอยบอกเรื่องราวของโลกภายนอกให้เขาได้รับรู้เช่นตอนนี้มนุษย์ได้ขยายดินแดนอย่างต่อเนื่องทำให้ไปขัดขากับเผ่าปีศาจสงครามอาจจะปะทุในไม่ช้าซึ่งอิฟเนตก็ตระหนักถึงภัยในอนาคตนะครับและเขาเกิดสับสนไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยอยากจะเอาคำถามไปถามต้นไม้โลกซึ่งต้นไม้โลกเนี่ยก็ได้ตอบคำถามในสิ่งที่เขาสงสัยนะครับต้นไม้โลกคืออยู่ตรงกลางป่าเอโบนนะฮะพอได้คำตอบนะครับอิฟเนตก็ตัดสินใจเดินทางไปปักหลักที่ป่าเวอร์โนข้างนอกเพราะที่นี่เหมือนเป็นปราการด่านแรกนะครับที่ใช้ต่อสู้กับพลังความมืดเขาก็ได้ต่อสู้เพื่อปกป้องผืนป่าแห่งนี้ตามคำที่ต้นไม้โลกได้บอกกับเขานั่นก็คือจงปกป้องแผ่นดินเกิดและในเนื้อเรื่องส่วนการคืนชีพของราชานะอิฟเนตก็ถือว่าเป็นองครักษ์ที่เป็นกำลังสำคัญของเทวนัสนะเขาเป็นกองทัพแนวหน้าร่วมกับบาวดัมเปิดก่อนนะและเป็นทหารคนสำคัญนะที่เทวนัสเนี่ยใช้ต่อกรกับทัพของเพต้าและมาจ้าซึ่งเขาเป็นต้นไม้ที่สามารถแตกกิ่งก้านสาขาได้มากมายนะครับเขาเป็นทั้งตัวล่อและเป็นจุดศูนย์กลางของกองทัพที่คอยตรึงแนวทัพเอาไว้ซึ่งตอนต่อสู้กับเพต้าเนี่ยเพต้าบินปล่อยพิษจากด้านบนใช่ครับแล้วอิฟเนตเนี่ยก็เลยแบบแตกกิ่งก้านสาขานะเพื่อบล็อกพิษตัวนั้นเนี่ยไม่ให้ลงมาโดนทหารผิวหยาบด้านล่างถึงโดนก็โดนไม่เยอะเท่าเดิมนะเพราะว่ามีต้นไม้เนี่ยคอยดูดซับสารพิษเนี่ยแล้วก็กิ่งก้านที่แผ่สาขาออกไปเนี่ยทำให้แดดบนท้องฟ้าลดลงอาจจะไปขัดกับพิธีคืนชีพของวอลคาร์ดก็ได้และอีกตอนหนึ่งตอนที่สู้กับกองทัพหนอนของมาจ้านะตอนที่เทวนัสเนี่ยเกือบจะโดนคริสแนกโจมตีนะตอนนั้นซิลมาช่วยเทวนัสไม่ทันนะโชคดีที่อิฟเนตเนี่ยได้ใช้มือทั้งสองข้างอันยาวใหญ่ของเขาเนี่ยตบคริสแนกจนร่วงนะไม่งั้นเทวนัสอาจจะตายจากน้ำมือของคริสแนกก็ได้ character ตัวถัดมานะก็คือทีมี่ซึ่งตอนแรกนะสองพี่น้องทีมี่ก็ใช้ชีวิตในป่าอย่างมีความสุขแต่เมื่อเริ่มเกิดสงครามความอุดมสมบูรณ์ของป่าก็หายไป สองพี่น้องจนตรอกถึงขนาดต้องไปรับงานทำความสะอาดสนามรบเพื่อแลกกับอาหาร แต่ว่างานนี้นะก็ทำให้ทั้งสองได้เจอเกราะที่ล้ำค่าที่สร้างโดยแม็กซ์เด็กอัจฉริยะจากมิลดาและเกราะนี้นะยังได้รับพรจากวีด้าอีกด้วย ซึ่งจะเขียนเป็นภาษาวีด้าว่าชีวิต ซึ่งตอนแรกสองคนก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้เกราะนี้เนี่ยมันวิเศษยังไงก็ใส่ปกตินะป้องกันตัวเองนะแต่บุญบาปครับตอนที่เขากำลังทำความสะอาดสนามรบอยู่นั้นไอ้กองทัพล็อกไฮบุกกลับมากระทันหัน ซึ่งทำให้ทีมี่เนี่ยโดนบังคับให้เป็นทหารฝ่ายหน้าที่คอยยันศัตรูไว้ก่อนนะครับซึ่งเดชะบุญมากเกราะนี้เนี่ยมีพลังมหาศาลสามารถกันทั้งสองและเพื่อนร่วมรบได้ด้วยนะซึ่งทีมี่เนี่ยก็ใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีเค้นทุกอย่างมาครับถ่วงเวลาศัตรูไว้ได้นานพอที่กองทัพใหญ่จะกลับมาบดขยี้ศัตรูได้สำเร็จ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับทีมี่ก็กลายเป็นแนวหน้าของการต่อสู้ไปเลย ไม่ต้องมานั่งเก็บกวาดอีกแล้วนะเป็นทหารไปเลยนะฮะ Character ตัวถัดมาก็คือบาวดัมบาวดัมเนี่ยเขาเป็นเผ่าเซนทอร์ที่แข็งแกร่งและป้องกันความมืดที่ย่างกรายเข้ามาด้วยเสาโทเทมในมือนะครับเนื่องจากเขาเป็นเซนทอร์ที่เป็นอมตะทำให้ตอนนี้เนี่ยเผ่าเขาไม่เหลือใครอีกแล้วนะครับซึ่งบางคนก็คิดว่าบาวดัมเนี่ยมีเพียงแค่ในตำนาน แต่เมื่อเจ้าแห่งความมืดได้กลับมานะครับเขาก็ได้ร่วมรบกับกองทัพแนวหน้าอย่างกล้าหาญซึ่งเนื้อเรื่องในส่วนการคืนชีพของราชาเนี่ยบาวดัมก็เป็นทหารแนวหน้าอีกหนึ่งคนที่สำคัญของเทวนาสเลยนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยเคยเป็นทั้งผู้พิทักษ์ที่เคยร่วมรบกับเทวนาสจากศึกครั้งก่อนด้วยนะนอกจากนั้นเขาได้ต่อสู้กับกองทัพหนอนและกองทัพฟอร์เรนอย่างกล้าหาญถึงบาวดัมจะเป็นคนที่พูดจาโผงผางแต่ฝีมือในการบัญชาการรบเนี่ยยอดเยี่ยมจนราชินีไว้ใจและในเนื้อเรื่องตอนที่ 17 นะตอนนั้นเนี่ยทั้งกองทัพพันธมิตรออกคาและกองทัพผู้พิทักษ์แห่งป่าเนี่ยได้กรูเข้าไปหลังกำแพงครับแต่ดันเจอพวกกองทัพฟอร์เรนครับบาวดัมเห็นนะโอ้ยชิบหายแล้วศัตรูมันซุ่มอยู่นะดังนั้นเขาจึงรีบตัดสินใจนะสั่งเผ่ามีกีบที่มากับตัวเองเนี่ยอยู่จึงแนวทัพเพื่อชะลอศัตรูให้ช้าลงซึ่งในตอนนั้นบาวดัมรู้นะว่าเขาเสียเปรียบแต่เขาทำใจไม่ได้นะที่จะวิ่งหนีศัตรูตรงหน้าแข็งแกร่งมากนะคนนี้นะฮะ Character ตัวถัดไปนะก็คือเพนาอเลสเตอร์ที่ถูกขับจากวิหารแห่งแสงได้ทำร้ายลอเรียลเพื่อแย่งชิงน้ำพุแห่งชีวิตที่ลอเรียลครอบครองอยู่ลอเรียลที่เสียเปรียบได้หนีมาถึงป่าเวอร์โนซึ่งเพนาเนี่ยก็ได้ช่วยลอเรียลเอาไว้นะครับลอเรียลจึงมีแผนที่จะมอบน้ำพุแห่งชีวิตไว้กับเพนาแล้วตัวเองจะได้หนีไปทางอื่นแต่อเลสเตอร์ที่ฉลาดนะรู้ทันแผนนี้เขาจึงได้โจมตีทั้งสองเพนาจึงตัดสินใจดื่มน้ำพุแห่งชีวิตนะครับและได้รับพลังการฟื้นฟูเธอจึงฟื้นฟูพลังให้ลอเรียลนะครับจนลอเรียลเอาชนะอเลสเตอร์ได้ลอเรียลก็ได้ชวนเพนานะให้ไปเข้าร่วมกับวิหารแห่งแสงแต่เธอปฏิเสธเพราะเธอมีหน้าที่ในการปกป้องดินแดนอาฟาต้าแห่งนี้ถ้าสมัยก่อนก็คือเขาจะเรียก Forest of Shadow นะแต่ว่าเราเรียกอาฟาต้าก็ได้ชื่อเดียวกัน Character ตัวถัดไปนะก็คืออารัมเนี่ยอดีตเธอเคยเป็นมนุษย์มาก่อนนะครับเธออาศัยอยู่ที่เมืองทามักซึ่งเป็นเมืองชายแดนระหว่างป่าเวอร์โนกับสหพันธรัฐอิสระซึ่งต่อมาเนี่ยทั้งสองที่เนี่ยก็มีความขัดแย้งและต่อสู้กันนะฮะซึ่งทำให้เมืองที่เธออยู่เนี่ยกลายเป็นสนามรบไปโดยปริยายนะครับซึ่งอารัมเนี่ยก็รักพ่อของตนที่เป็นนายพลฝั่งทหารสหพันธรัฐแต่เธอก็รักป่าเวอร์โนที่เป็นดินแดนของศัตรูเธอได้พบกับลูกสิงโตที่น่ารักและได้ทำพันธสัญญากับเผ่าสิงโตเมื่อสงครามรุนแรงขึ้นนะครับพ่อเธอเนี่ยที่เป็นนายพลก็โดนจับและอารัมก็หนีมาอยู่ที่ป่าเวอร์โนซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะเธอก็แอบกลับไปที่เมืองทามักนะและพบว่าพ่อเธอถูกขังก็เลยไปหาพ่อในคุกด้วยความตั้งใจอันแรงกล้าที่อยากจะพาพ่อตัวเองออกมาจากคุกเนี่ยทำให้เหล่าวิญญาณสัตว์ได้มอบพลังให้แก่เธอทำให้อารัมนะกลายเป็นผู้พิทักษ์สิงโตตัวตนใหม่ที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปนะฮะซึ่งในเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยอารัมก็มีหน้าที่เป็นผู้นำของกลุ่มมีเล็บคอยตอบโต้คลิตแนกนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเน้นการบุกเป็นหลัก character ตัวถัดมาก็คือคริสิกนั่นเองนะครับเจ้ากิ้งก่าที่มีสายเลือดมังกรที่แข็งแกร่งตัวนี้นะครับถึงเขาจะเป็นคนเก่งแต่เขาเนี่ยไม่ชอบรับผิดชอบอะไรเลยครับขนาดแบบนักบวชในหมู่บ้านเนี่ยได้มอบตำแหน่งสูงสุดในเผ่าให้เขาก็ไม่เอานะแถมหนีออกมาด้วยนะแล้วหนีออกมาเนี่ยมาเจออิฟเน็ตเนี่ยได้ฝึกฝนการต่อสู้จนเขาเนี่ยสามารถแบบไปต่อสู้ในสนามรบได้แต่ว่าสไตล์การต่อสู้ของเขาเนี่ยไม่ใช่เข้าไปต่อสู้โต้งๆนะครับเขาจะเป็นฝ่ายหายตัวสอดแนมและเป็นฝ่าย support ช่วยเหลือซะมากกว่าซึ่งเมื่อความมืดมาเยือนนะเขาก็เป็นหนึ่งกำลังสำคัญในการต่อสู้กับศัตรูซึ่งคริสิกนะก็จะมีเนื้อเรื่องเสริมที่น่ารักมากนะก็คือเขาเนี่ยไปทำภารกิจนะครับยึดที่ราบแสงจันทร์คืนจากพวกอบิสซึ่งเนี่ยเป็นงานที่อิฟเน็ตนะเพื่อนซีของเขาเนี่ยมอบหมายให้ทำนะถ้าอิฟเน็ตไม่ขอเนี่ยเขาไม่ทำเพราะเขาขี้เกียจนะฮะซึ่งภารกิจนี้เขาไม่ได้ทำคนเดียวนะยังมีเพื่อนร่วมทางอีก2คนก็คือสลิมและคิวกรอดซึ่งในระหว่างภารกิจนะครับด้วยความหิวเงินของเจ้าสลิมนะทำให้เจ้าปีศาจเห็นว่าสลิมและคิวกรอดเนี่ยซุ่มอยู่นะมันก็เลยเรียกพวกที่เหลือมาเต็มกลายเป็นสลิมกับคิวกรอดเนี่ยโดนปีศาจล้อมไปหมดเลยแต่ว่าคริสิกนะก็อาศัยความสามารถเฉพาะตัวนะหายตัวแล้วก็พาทั้งสองเนี่ยหนีออกมาจากวงล้อมของศัตรูได้ สถานที่ต่อไปนะก็คือเทือกเขาเวอร์โนเทือกเขาเวอร์โนนะพาดยาวระหว่างป่าเอลโบนกับที่ราบเวอร์โน ซึ่งมันทำหน้าที่เป็นปราการธรรมชาติให้แก่เอลฟ์ในบริเวณนั้นที่นี่ก็ยังไม่มี character นะครับสถานที่ถัดไปนะหุบเขาเวอร์โนซึ่งที่นี่คือเส้นทางบกทางเดียวที่จะเข้าไปสู่แม่น้ำเอลดาและป่าเอลโบนซึ่งหุบเขานี้มีภูมิประเทศค่อนข้างสูงและชัน hero ที่อยู่ที่นี่ก็คือซูก้านั่นเองนะตอนแรกนะครับซูก้าเนี่ยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านอันแสนไกลนะครับแล้วก็โดนฝึกฝนการต่อสู้อย่างเข้มงวดตั้งแต่เด็กซึ่งเขาเนี่ยไม่ได้เห็นความสำคัญของการต่อสู้เพราะคิดว่าคงจะไม่ได้ใช้การไปทำเหมืองหรือไปเรียนหนังสือเนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับแต่อาจารย์เขาเนี่ยได้บอกว่าการไปเรียนหรือการไปทำไร่ทำเหมืองเนี่ยมันสงบก็จริงแต่ถ้าเจ้าไม่มีทักษะการต่อสู้เจ้าจะไม่สามารถปกป้องความสงบสุขนั้นได้นะ เมื่อเวลาผ่านไปนะกองทัพฟอร์เรนได้เข้ามารุกรานหมู่บ้านนะทำให้ซูก้าเนี่ยเริ่มเห็นความสำคัญของการต่อสู้ หมู่บ้านของเขานะถูกไฟเผาวอดวายไปหมดนะทำให้ซูก้าและครอบครัวต้องเดินทางไกลเพื่อมายังอาณาจักรอาฟาตาระหว่างทางเนี่ยเขาก็ได้สู้กับฟอร์เรนอย่างห้าวหาญและได้ช่วยคนจำนวนมาก ซึ่งข่าวนี้เนี่ยก็ได้แพร่กระจายไปทั่วนะครับเมื่อเขาเดินทางมาถึงอาฟาตาราชินีเทลอานัสก็ได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับ และก็เขาก็ได้รับคำเชิญจากลัมเบอร์ให้เข้าร่วมองค์กรต่อต้านความมืดอย่างเป็นทางการ สถานที่ต่อไปนับก็คือทะเลสันโดษที่นี่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของป่าเอลโบน ซึ่งชื่อนี้ถูกตั้งตามความนิ่งเงียบและความมืดมนของน้ำทะเลในแถบนั้น นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นบ้านเกิดของชักหน้าอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่า character ที่อยู่ที่นี่ก็คือชักหน้านั่นเองนะ ซึ่งในอดีตเนี่ยชักหน้าเนี่ยเป็นแค่แมมมอธธรรมดาจากบัมพการนะครับ แต่เขาเนี่ยโดนพลังแห่งความโกลาหลนะครับบิดเบือนทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นร่างอสูรดังในปัจจุบัน ซึ่งพลังนั้นเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแค่รูปลักษณ์นะยังเปลี่ยนจิตใจของเขาด้วย ซึ่งชักหน้าผู้น่ากลัวนะครับถูกเผ่าพันธุ์มนุษย์หลอกล่อให้ติดกับดักก่อนที่จะผนึกเขาไว้ที่นี่เมื่อเนิ่นนานมาแล้ว ซึ่งชักหน้าที่เกลี้ยวกล่อมนะครับก็รอคอยวันที่ผนึกนี้จะแตกลง เป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับเนื้อเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครในอาณาจักรอาฟาตาซึ่งนี่เป็นแค่ part แรกเท่านั้นนะครับ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาเรียนรู้ความสัมพันธ์ของตัวละครชั้นในๆกันรวมถึงราชินีเอลฟ์ที่ทุกคนตั้งตารอด้วยนะฮะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe ขอบคุณทุกคนที่ติดตามวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ